ค่ะท้องทุ่งจะพานึ่งไก่บ้านเนาะจ้ะแต่ว่าไก่บ้านท้องทุ่งมีบ่หลายนะคะมีประมาณนี้นะคะท้องทุ่งก็สิตำเครื่องเด้อค่ะพาตำเครื่อง เครื่องก็สิมี ตัวนี้ค่ะ มันจะมีหอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะแล้วก็จะมีตะไคร้นะคะทุกคน เดี๋ยวต้องทุ่งไปเก็บไปหยิบตะไคร้ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ มาค่ะท้องทุ่งได้มาแล้วก็มาโขลกนะคะหั่นหั่นหั่นหยาบๆนะคะเอามาโขลก จะใส่ค่อนข้างเผ็ดอยู่เด้อจ้ะ ขออภัยเด้อเป็นหวัดมาเป็นหวัดค่ะ ของช่องทางหนึ่งก็จะเป็นนาสาวหนองคายเด้อจ้ะ ยามเป็นหวัดอาจจะมีเสียงน้ำมูกจักหน่อย ก็จะเฮ็ดไว้ให้พ่อบ้านเนาะค่ะ ไปทำงาน กลับมากินติ โขลกหยาบๆเด้อค่ะท้องทุ่งบ่โขลกละเอียดเพราะว่าเอาไปหมักใส่ไก่ซื่อๆค่ะ โขลกประมาณนี้นะคะแล้วก็มาหมักใส่ไก่ค่ะ ย้ายมาค่ะ ในไก่ท้องทุ่งจะใส่ผงนัวลงไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะใส่ เกลือลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ผสมกับน้ำ หมักแล้วท้องทุ่งจะเอาไปเทใส่กระโจมนะคะเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะค่ะสิบ่ใส่ อันนั้นลงไปอีก จะเอาเกลือใส่อีกนิดเดียวนะคะ ย้านเพิ่นเค็มค่ะ จะใส่ซอสลงไปแล้วก็เอาไปนึ่งแบบนี้เลยเด้ค่ะ นึ่งในลักษณะนี้เลย จะใส่ซอสปรุงรสกับเกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะหม้อเราก็เดือดรอแล้วปุ๊บนี่ค่ะ <laughs> เราก็จะเอาไปไก่ลงเลยนะคะ ไก่ของถุงจะเอาลงในนี้เลยนะคะหอมใบตองมากเลยค่ะ จะปิดฝาต่อนะคะทุกคน บางเจ้าเพิ่นบางสูตรเพิ่นอาจจะใส่ใบโหระพาลงไปนำนะคะ แต่ว่าของผมจะใส่ปลายคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะคลิปยาวนะคะคลิปยาวของท้องทุ่งนะคะหรือว่ามีอีกช่องทางหนึ่งก็นาสาวหนองคายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ